สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับยามเย็นนี้นะครับขอมานำเสนอนะครับที่ปิดตาจัมโบ้นะครับเงินล้านนะครับเป็นงานกฐินนะครับไม่ใช่ปิดตาจัมโบ้2นะรุ่นนี้เป็นงานปิดตาจัมโบ้เหมือนกันครับนะแต่เป็นพิมพ์เงินล้านนะครับเป็นพิมพ์เงินล้านนะครับแต่เล็กกว่ารุ่นจัมโบ้2ที่เพิ่งออกมานี่ครับนิดหนึ่งนะครับนะถ้าชอบถูกใจกันไหนครับรายการนี้น่าจะเปิดเป็นรอบที่3รอบที่4นะจะเหลืออีกรอบนึงแล้วก็หมดรังแล้วนะครับนะส่วนใครจะได้ลุ้นนะครับทักมาได้เลยลุ้นละ300 บาท4ลุ้น 1,000 บาทครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ที่1เลยครับหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับหรือสนใจยกลังสามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมทำเบิกทางวัดให้ครับรายการที่1เปิดมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดมาเป็นรายการท็อปบนเลยฮะ รายการนี้นะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดโรยผงงาช้างลุ้นติดหน้ากากแบ็ค2กษัตริย์150 องค์ครับโอ้โห นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นพี่นะที่อยากให้เก็บสะสมนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ อันนี้คือจัมโบ้2ที่ออกมานี่คือจัมโบ้2เหมือนกันครับแต่รายการนี้เป็นเงินล้านนะปาวระอะไรพี่นี่ฮะ ดูครับ ดูครับนะ ฮะอันนี้สวยเหมือนกันนะครับสวย นะครับรายการที่เป็นหน้ากากแบ็คโรเดียมลายทองด้วยฮะ โอ้โห เลข code number ฮะโอ้โหผมนึกว่าตองหนึ่ง โอ้โห number 100นะครับรายการนี้ขอที่600 บาทพี่นะรายการนี้ขอที่600 บาทนะครับราคากลางพี่นะครับตอนนี้แรงมากพี่ในกลุ่มแรงมากนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้พี่นะจากต่อรองกันได้นะครับต่อรองกันได้ไม่ต้องเกรงใจครับนะโทรมาได้เลยพี่นะหรือถ้าไม่ได้รับสายหรือเดี๋ยวโทรกลับนะ นี่ฮะรายการนี้ครับนะฮะบางครั้งโทรซ้อนกันพี่รายการนี้มือผงสบู่เลือดนะฮะสบู่เลือดโรยผงงาช้างนะครับรายการนี้โรยผงงาช้างพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์239พี่รายการนี้เอาไปพี่250 บาทครับรายการที่2 250 บาทครับ ต่อมาครับผมต่อมาเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3น้องขออนุญาตเปิดรายการที่3เปิดออกมาฮะ นี่ฮะรายการที่3เลขโค้ดเบอร์63ครับ นี่ฮะโอ้โห เนื้อว่าสบู่เลือดนะครับโรยผงงาช้างนะฝังพลอยด้วยสีขาวพี่รายการนี้นะครับขอที่300 บาทนะครับขอที่300 บาทครับพี่นะรายการที่3นะครับส่วนรายการธรรมดาขอ250ครับ ต่อมาฮะรายการที่4ครับ โอ้โหรายการที่4เป็นเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณโรยผงงาช้างลุ้นติดหน้ากากแบ็คโอ้โหแต่รายการนี้นะ นี่ได้หน้ากากแบ็คด้วยฮะนี่ฮะแบ็คลายเงินครับนี่ เลขคนเบอร์68ครับพี่โอ้โหสวยจริงนะครับนี่ดูรายการที่1กับรายการที่1กับรายการที่4นี่พี่โอ้โห นะ น่าเก็บสะสมเป็นคอลเลคชันมากๆพี่รายการนี้น้องขอที่500 บาทนะครับน้องขอที่500 บาทพี่นะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่5ครับ นะครับพระผงนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดโอ้โห รายการนี้มาไงพี่ รายการท็อปนะฮะโอ้โห นะฮะเลขคนเบอร์136จินดามณีแน่นอนพี่อย่างงี้ ใช่ไหม เนื้อผงจินดามณีหน้ากากสามกษัตริย์จริงๆด้วยพี่นี่ฮะจินดามณีจริงด้วยครับนายผมแจ้งไปพี่รายการนี้นะ รายการนี้เปิดอยู่ที่700 บาทนะครับน้องขอที่700 บาทครับพี่สวยๆเลยนี่ฮะรายการที่6นะครับรายการที่5นะครับโอ้โหท่วมจัดพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่6ครับพี่ รายการที่6เปิดออกมาฮะโอ้โห เนื้อผงน้ำมันใบลานตะกรุดสามกษัตริย์ครับ นี่ฮะเนื้อผงใบลานตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่ โอ้โหด้านหลังยันคมจัดเลยพี่นะครับเลขคนเบอร์1324เลขคนเบอร์324ตะกรุดสามกษัตริย์มีเงินทองนาคนะครับรายการนี้เอาแบ่งปันพี่น้องไปครับ450 บาทครับนะฮะ450 บาทครับพี่รายการที่6นะครับต่อมาฮะรายการที่7ครับ โอ้โหเนื้อจินดามณีด้วยพี่ยังโหด รายการที่7เปิดมาฮะโอ้โห รายการนี้เนื้อผงน้ำมันสบู่เลือดตะกรุดทองคำครับโอ้โห มาแล้วฮะ ตะกรุดทองคำเลขคนเบอร์53ครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยพี่นะน้องขอที่900 บาทนะครับน้องขอที่900 บาทพี่ตะกรุดทองคำรายการบนนะฮะรายการที่7นะครับตะกรุดทองคำนะครับต่อมาฮะรายการที่8ครับพี่ชาย โอ้โหรายการที่8เนื้อผงน้ำมันพุทธคุณพี่ตะกรุดสามกษัตริย์ครับ เลขคนเบอร์370ครับนี่สามกษัตริย์เหมือนกันพี่รายการนี้450 บาทครับรายการนี้450 บาทครับพี่รายการที่8ครับ นะฮะไปกันต่อครับรายการถัดไปพี่รายการที่9ฮะ รายการที่9เปิดมาพี่โอ้โหเนื้อผงน้ำมันนะฝังพลอยเสกหน้ากากนวะครับโอ้โห ได้หน้ากากนวะพี่เลขคนเบอร์122ครับหน้ากากนวะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไป400พี่รายการที่9เอาไป400พี่โอ้โห ทุ่มๆเลยฮะต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาพี่เนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดตะกรุดสามกษัตริย์ครับโอ้โห นะฮะรายการนี้ท่วมครับพี่ เลขโค้ดนัมเบอร์พี่354ครับ เนี่ยรายการนี้เอาไปพี่400 บาทนะครับเอาไป400 บาทพี่รายการที่10นะครับต่อมากันต่อครับรายการที่11ครับ รายการที่11ครับ เนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีโอ้โหเนื้อผงน้ำมันแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการนี้เอาไป250บาทครับ รายการนี้เอาไป250บาทพี่เลขโค้ดเบอร์287นะครับเอาไป250บาทครับนี่ฮะรายการที่11นะฮะต่อมาฮะรายการที่12ครับ นะครับไปเลยนะครับ รายการที่2เนื้อผงน้ำมันนะฮะโรยฝั่งพลอยสะดือครับโอ้โห รายการนี้เอาไปพี่300นี่ครับ300พอนะครับน้องขอที่300พอพี่ นี่ฮะรายการที่ ใช่12นะครับต่อมาฮะรายการที่13ครับ13เปิดมาโอ้โห รายการนี้ เนื้อผงน้ำมันใบลานนะครับตะกรุดเงินครับนี่ตะกรุดเงินนะเลขคนเบอร์26พี่3ขอ350พี่นะครับขอ350บาทครับพี่นะรายการที่13นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับพี่ชายนี่ครับรายการที่14ครับเรามาลุยกันต่อฮะ รายการที่14เปิดออกมาครับ เนื้อผงแรกน้ำพีพี่ลุ้นหน้ากากแบ็คโอ้โหได้หน้ากากแบ็คเนี้ยฮะ ด้านหลังคมจริงๆนะพี่รุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะถือว่าโอเคเลยนะครับเลขคุณเบอร์29นะครับนี่ฮะ ดำๆที่ติดเล็บนี่สีนะพี่นะสีใกล้หมดแล้วนะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะพี่นะเปิดแบ่งปันอยู่ที่450บาทนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่450บาทครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่ เท่าไหร่เอ่ยเป็นหนึ่งนะพี่นะที่14นะครับ ต่อมาฮะรายการที่15ครับ รายการที่15เนื้อผงทุ่มน้ำมันนะฮะตะกรุด3กษัตริย์ครับ โอ้โห รายการนี้ครับเอาไปพี่400นะฮะ450บาทครับนี่ รายการที่450บาทพี่รายการที่15นะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่16ครับ โอ้โหรายการที่6เป็นเนื้อผงเกสรโรยผงงาช้างครับ รายการที่6หน้าคมๆหลังคมๆนี้เลยคนเบอร์396พี่รายการที่250ครับ นี่ครับ250บาทครับพี่นะฮะต่อมาเป็นรายการที่17ครับ รายการที่17นะฮะขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ17เปิดออกมาเป็นเนื้อผงน้ำมันผงธูปตะกรุด3กษัตริย์ครับผิวสีดำนี้พี่เลขโค้ดเบอร์351พี่รายการนี้เอาไปพี่400บาทนะครับรายการต่อไปครับรายการที่18ครับ รายการที่18เปิดออกมาครับนะเนื้อผงแรกเนื้อพีตะกรุด3กษัตริย์นี่ฮะสวยๆของผมนี้รายการนี้เลขคนเบอร์461พี่รายการนี้เอาไป400บาทนะครับรายการที่18นะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่19ครับพี่ชาย รายการที่19ครับเราเปิดกันพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันรวมพุทธคุณฝังพลอยครับรายการนี้เอาไปพี่เลขคนเบอร์180พี่รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่นะครับ300บาทพอพี่นะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่20บอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะครับรายการที่10เนื้อผงน้ำมันว่านสบู่เลือดพี่ตะกรุดทองคำนะรายการนี้เลขคนเบอร์17ครับโอ้โหเลขคนเบอร์2หลักด้วยนะ17ครับพี่โอ้โห ใช่พี่ขอส่องเลยนะ จริงๆฮะเลขคุณเบอร์17เลข2หลักครับตะกรุดทองคำนะรายการนี้แบ่งไปนะงานที่900บาทนะครับหากชอบดูใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับวันนี้น้องขอแบ่งปันพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ